ถ้าตระกูลไหนมีอำนาจตระกูลนั้นต้องมีเกลือเป็นสัญลักษณ์
อ่า อ่าใช่
พี่แนทเคยได้ยิน Parma ham ไหม
Parma ham อ่าเคย
ใช่เคยได้ยินชื่อ parmesan cheese ไหม
อ่าเคย parmesan cheese
หรือชีสที่เอามาทำคาโบนาร่าอย่าง parmigiano
อ่า
Reggiano Reggiano อะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่า
มันมาจากเมืองเดียวกันคือเมืองที่ชื่อว่าเมืองพามา
อ่าฮะ
เมืองพามาเนี่ยเมื่อก่อนมันมีตระกูลหนึ่งที่เป็นตระกูลยิ่งใหญ่ในเชิงเศรษฐกิจชื่อตระกูลพอโลวิชิโน
อ่า
ครอบครองบ่อเกลือในบริเวณนั้นอยู่
อ่า
แต่เมื่อตระกูลเนี้ยถูก ยึด ถูกชาวพาม่าตีแตกขึ้นมา
อ่า
เกลือที่มีปริมาณมหาศาลในที่แห่งนั้นเนี่ยก็เลยถูกนำมาจัดสรรเพื่อนำมาถนอมอาหาร
อ่า
อย่าง Parma ham เพราะว่าแถวนั้นก็สเปนอิตาลีมีหมูเยอะ
อืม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  อืมอืมอืม
มีชีสเพราะว่านมเก็บไม่พอเก็บไม่ทันอย่างนี้หรืออย่างในโซนอิตาลีเองอีกโซนหนึ่งก็คือมีชาวเจนัวอย่างเงี้ย
อืม นม ใช่ ใช่นี่แหละ อืม
เข้ายึดครองอำนาจเหนือพื้นที่คาบสมุทรอิตาลี
อืม
ที่เป็นรองเท้าบูทเนี่ยด้วยเกลือจนทำให้อิตาลีมีอำนาจขึ้นมา
อืม